มาแล้วจ้า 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะพบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับ วันนี้นะครับ ทำการลงฝึกซ้อมนะครับที่สนามจริงนะประเทศฮ่องกงนะครับโหต้องบอกว่า บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะครับ วันนี้ เป็นช่วงการวอร์มก่อนนะครับ ช่วง เริ่มต้นนะครับ แล้วก็จะมีช่วงการ รีแลกซ์นะครับ แล้วก็นั่งพักชิลๆนะครับ แล้วก็มีการซ้อมเบาๆนะครับ ซ้อมเกมรับนะครับ ทีมชาติไทยของเรานะครับ จุดอ่อนของ ทีมชาติไทยนะครับก็คือเกมรับหลังจากที่เรา ดูจากสนามที่สองมานะครับ เกมรับของเราค่อนข้างที่จะ ยังไม่ตอบโจทย์ เท่าไหร่นะครับ ถือว่าก็ไม่ถือว่าได้แย่นะครับ เพราะว่า เกมที่ผ่านมานะครับ เกมรับของเราถ้ามีการฟิตแล้วก็มีความเน้นซ้อมเยอะๆ แอดเชื่อว่านะครับ มีโอกาสที่จะสู้กับได้ทุกทีมนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมาชมนะครับ บทสัมภาษณ์ของโค้ชยะนะครับว่า มีความคิดเห็นอย่างไรครับในเกมที่จะพบกับตุรกีในวันที่ สิบสอง นี้ครับ แล้วก็บรรยากาศภายในทีมนะครับของ ตบสาวไทยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักตบวอลเลย์บอลสาวไทยด้วยนะครับ พร้อมกันแล้วไปชมกันเลยจ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างเล่าสู่กันฟังด้วยนะ
ตีบอลด้วยนะเคาะด้วยอะไรพวกนี้แล้วได้วิ่งได้ต่อบอลด้วยแล้วเดี๋ยวเข้าสามคนระบบ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะการฝึกซ้อมวันนี้และนักกีฬาก็ก็ปรับตัวได้นะครับแต่ว่าช่วงแรกๆก็อาจจะอืดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอเข้าระบบได้แล้วเนี่ยเราก็ซ้อมเข้าระบบได้เลยนะครับแล้วก็นักกีฬาก็ดูแล้วโอเคอยู่นะครับในเรื่องของ การปรับตัวนะครับ แล้วก็การขึ้นตีบอลอะไรพวกนี้นะดูแล้วเขาเขาไม่ไม่ไม่ล้าเท่าไหร่ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ดูจากประเมินนะฮะประเมินก็ก็มีชมพู่นะครับพรพันธ์ที่ว่ายังยังเจ็บนิดหน่อย แต่ว่าก็ก็จะเซตได้อยู่ แต่ว่าเรื่องเรื่องการบล็อกเรื่องการสกัดกั้นเนี่ยก็ก็ต้องงดงดหน่อยนะครับงดหน่อยเราอาจจะใช้เขาไม่ใช้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกับสตาฟและทางแพทย์อีกทีนะครับในเรื่องของชมพู่นะครับส่วนส่วนนักกีฬา คนอื่นก็อย่างเพียวนะชราพรก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ดีดีขึ้นจากจากสัปดาห์ที่หนึ่งและก็สัปดาห์ที่สองดีขึ้นเรื่อยๆครับผม ทีมตุรกีเป็นตอนนี้อยู่อันดับต้นๆนะครับ top top นะของของรายการนี้นะครับเราก็คิดว่าเป็นทีมที่ที่ที่ มีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีผู้เล่นที่มีความสามารถและก็สูงนะครับโดยเฉพาะวากัสและก็อีกหลายคนนะครับก็คิดว่าตรงนี้เรา เราต้องเผื่อ บอลที่ การลุกที่หนักนะและรุนแรงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องต้องต้องซ้อมในเรื่องของรับบอลหนักๆด้วยเหมือนกันนะครับแต่เราก็ซ้อมมาบ้างแล้วส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราก็เพิ่มตรงนี้นะแล้วก็ การเล่นนะของตุรกีเขารูปแบบก็ยังไงแต่ว่ายุโรปก็เขาเล่นสไตล์เหมือนกันเกือบทุกทีมนะครับแต่ว่าอยู่ที่ผู้เล่นนะในเรื่องของความสามารถนะครับเขา นักกีฬาเขาทั้ง ตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยเขาเขาเล่นได้หมดเลยนะครับก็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 หนักหน่อยแต่เราก็ทีมไทยก็จะสู้ทีมเต็มที่นะครับก็ฝากนะครับตามทีมไทยนะตามเชียร์ให้กำลังใจเรานะครับเราก็เล่นให้เต็มที่นะสู้เต็มที่ครับผม
ก็เกมที่จะเจอกับตุรกีนะคะพวกหนูก็ได้ทำการบ้านมาแล้วค่ะว่าจะเล่นกับเขายังไง แล้วก็วันนี้ก็คือเรามาซ้อมสนามจริงตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เราก็ต้องปรับเรื่องของแสงแล้วก็สีของสนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พวกเราก็แบบว่ามีจำลองทีมเป็นแบบว่าวาการ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็มีให้ผู้ชายมาตีบอลให้ที่สนามที่ไทยนะคะ ก็คือก็คือเจอหนักเลยพวกเราก็แบบว่าโอ้ว้าวพวกเราก็จะสู้เต็มที่ค่ะ